สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็พอดียังไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานนะฮะพอดี เมื่อวาน เมามันกับการอัปเกรดเว็บนะฮะจะเปลี่ยนรูปโฉมเว็บใหม่นะครับเว็บโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาขึ้นวันนี้แหละนะครับก็มาทำคลิปสำหรับกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับก็คือมีกิจกรรมวันนี้นะฮะเริ่ม 11 โมงคือกิจกรรมวันน้ำหอมนะฮะ Ferroseed หรือว่า เทสซีด นะครับ วันอาทิตย์ที่ 26 เวลา 11 โมงจนถึง 17 นาฬิกานะครับ โปเกมอนเด่นนะครับ เทสซีด หรือว่า Ferroseed นะครับไอ้เจ้าทุเรียนเนี่ย นะฮะจะถูกดึงดูดโดยน้ำหอมมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ shiny เนี่ยมากขึ้น นะฮะไอ้การที่บอกว่ามีโอกาสได้ shiny มากขึ้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกแกจะได้กันทุกคน <laughs> หรือจะได้เยอะขึ้นมากมายมหาศาลเหมือน วัน Community Day อย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่มันก็แค่อาจจะเพิ่ม rate นิดหน่อยนะครับ เพอที่บอกไว้ก่อนขี้เกียจฟังบ่น <laughs> โบนัสกิจกรรมครับเครื่องหอมมีโอกาสดึงดูดเทสซิสมากขึ้นนะครับโอกาสได้เผชิญหน้าสีต่างๆมากขึ้นนะครับ น้ำหอมรายวัน จะอยู่ได้งานขึ้น2เท่าก็คือปกติน้ำหอมรายวันอยู่ที่15นาทีก็จะอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงนะฮะต้องเปิดในช่วงหลัง 11 โมงนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะวันนี้ ตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะมันจะมีการเกิดโปเกมอนตามช่วงเวลาด้วยนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับ กิจกรรมอะไรนะ Go Tour กับ Go Fest นะครับ มันจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับช่วง 11 ถึงเที่ยง 11 โมงถึงเที่ยงจะเป็นหญ้า นะเอาช่วงแรกก่อนนะฮะเป็นหญ้าก่อนนะเป็นพระหญ้าหรือพืชเนี่ย 11 โมงถึงเที่ยง บ่ายโมงถึง10บ่ายโมงถึง2โมง แล้วก็3โมงถึง6โมงจะเป็นโปเกมอนประเภทหญ้า นะฮะหรือว่าพืชนะฮะเกิดมาเยอะแยะมากมายนะฮะ จากน้ำหอมนะเป็นช่วงเวลานะฮะสลับกัน นะฮะชั่วโมงแรกก็จะเป็นเนี่ยแล้วก็อีกชั่วโมงจะเปลี่ยนนะฮะก็ ตัวที่เอามาก็มีนี่ฮะฮิซุยโวท็อปนะฮะหรือบิริ ริดามาร่างฮิซุยตัวนี้ PP ได้นะ มอนจาโรนะหรือว่าแทงเจล่าร่าง2ได้เอาไป PVP ได้เก่งด้วยนะฮะฮานิโกะหรือว่าฮอปฮิปนะฮะจริงๆก็เอาไป PVP ได้นะฮานิโกะร่าง2นะฮะ ร่าง2 PVP ได้อยู่ จูริเน่ตัวนี้ก็สะสมหรือจริงๆร่างเขาก็ไปพอจะเอาไป PVP ได้แต่ยังไม่เด่นพออะไรเงี้ยนะ ส่วนตัวที่เด่นหน่อยต้องมีก็คือโบคุเร หรือว่าแพนทูมตัวนี้ ถือว่าเป็น meta ตัวหนึ่งนะฮะร่าง2ใช้ PVP ลีก 1,500 2,500 ได้นะครับ เนมาชูก็สะสมหาใช้นี่แล้วกันนะครับ มียังวะมีแล้วมั้ง แล้วหลังจากนั้นมันจะเปลี่ยนนะฮะเช่น 11 โมงถึงเที่ยงปุ๊บนะฮะพอเที่ยงมันก็จะเปลี่ยนนะฮะน้ำหอมก็จะดึงดูดโปเกมอนประเภท โลหะหรือว่าเหล็ก นะครับ ก็จะสลับกันไป นะฮะทุกชั่วโมง ตัวที่จะเกิดน้ำหอมนะฮะ ก็จะมีเนียสร่างกาล่านี้ใช้ PVP ได้นะ แล้วก็คอยครับเมกนิไมนะฮะตัวนี้โอ้ร่าง2ร่าง3ใช้ PVP ได้ตีบอสตียิมก็ได้นะครับ โคโคโดราหรือว่าอารอนตัวนี้ร่าง3แล้วก็เมกานะฮะใช้ตีบอสนะฮะ ดันบ้านหรือว่าเบลดัมนะฮะร่าง2ร่าง3ใช้ PVP ได้นะฮะเอาไป ร่าง3ก็เอาไปตีบอสได้นะฮะ ทาเทท็อปหรือว่าชิลดอนตัวนี้ร่าง2ใช้ PVP ได้นะฮะ meta เป็น meta ลีก 1,500 เลย นะครับแล้วก็ โทเกะเดมารุนะฮะใช้ PVP ได้นะตัวนี้ น้องน่ารักแต่ PVP ได้นะครับ แล้วก็จะมีกล่อง1โปเกคอยนะฮะได้น้ำหอม1ชิ้นวางจำหน่ายในร้านเกมนะฮะในช่วงเวลากิจกรรมแล้วก็งานวิจัยภาคสนาม หลัง 11 โมงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนงานวิจัยภาคสนามนะฮะเป็น ธีมในวันน้ำหอมนะฮะก็จะเกิดไอ้รางวัลก็จะเป็นโปเกมอนประเภทพืชนะฮะเหล็กแล้วก็มีสตาร์ดงสตาร์ดัส Hyper Ball Super Ball อะไรก็ว่าไป นะฮะ ก็ตัวที่น่าเก็บผมบอกแล้วนะตัวไหนใช้ทำอะไรนะ พยายามเขียนให้รายละเอียดเว็บใหม่เนี่ยพยายามจะเขียนรายละเอียดไว้เยอะๆหน่อยไว้จะได้ตามจับกันถูกตามกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเว็บใหม่ก็จะขึ้นนะฮะ ก็ดูไอ้ วิดีโอนี้ไปก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะฮะขอให้ทุกคนได้ Ferroseed shiny นะฮะสำหรับคนที่กดไลค์นะฮะถ้าใครไม่กดไลค์ก็อย่าได้มันเลยนะฮะ <laughs> อ้าวโอเคแค่นี้โชคดีครับสวัสดีครับ